ยูเชื่อนะ ว่ายู จะทำให้เขามีความสุข ได้เหมือนที่โง่ เคยทำให้ยูมีความสุข
แค่ มีเพียงเราที่เข้าใจไม่ว่าเรื่องใดก็ไม่สำคัญเพียงแค่มีเธอและมีฉัน เรารู้กันอยู่
พงจะผิดหวังนะมันก็เรื่องของพงป่ะ ทำไมจีต้องแคร์ด้วย
วันนั้นบอกให้จีมาแคร์เรา แต่ทำไมจีไม่แคร์ตัวเองบ้างเลยอ่ะ
แค่มี จนวันที่มีเธอ จับมือฉันไว้ เปิดประตูสู่โลกใบใหม่ เธอทำให้ฉัน รู้ว่าเพราะอะไรที่ใจ สิ่ง นี้ ทุกครั้งที่เราใกล้กัน เธอทำให้ฉันรู้ ว่า มาที่เธอมันอีกแล้วลาไป แค่มีเธอใกล้ กอดฉันไว้ แค่นี้ฉันก็อุ่นใจ
หลงทางอยู่ท่ามกลางความอ้างว้างมองไม่เห็นแม้แต่แสงดาว
ผมให้ไว้เลย
ค่ะอ่ะ
ใจตรงกันไปอีก
เราก็จะมีโชว์เล็กๆน้อยๆครับเราก็จะมีโชว์เล็กๆน้อยๆครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เราก็จะมีซ้อมซ้อมเต้นซ้อมร้องเพลงอะไรอย่างนี้
อืม
เรียกได้ว่าเป็นโชว์ที่อบอุ่นเลย
อบอุ่นอบอุ่นยังไงคะ
คำว่าอบอุ่นนี่อยู่ข้างหลังนี่ซ้อมซ้อมตลอดเลยนะซ้อมคำว่าอบอุ่นอบอุ่นอยู่ข้างหลัง
ยังไงยังไงยังไง
อ่าเป็นโชว์ที่พวกเรากลับมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งครั้งสุดท้ายครับ
ค่ะ
เป็นการปิดตำนาน Love Sick ครับ
อืม
ก็นี่แหละก็พูดถึงว่าปิดตำนาน Love Sick เนี่ย ทุกคนก็อยากจะรู้ว่าเราจะได้เจออะไรได้ดูอะไรกันบ้างในวันนั้น บอกใบ้นิดนึง
ก็ยังบอกไม่ได้ครับพี่ ก็ต้องไปรอดูถ้าบอกไปเขาก็รู้ไปหมดสิครับ
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนเป็นความลับจริงๆ หรือไว้ยังไม่รู้
รู้ครับ เรายังบอกไม่ได้ครับถ้าบอกไปมันจะไม่สนุกครับ
ไม่ไงเพราะสคริปต์ก็บีบมาให้พวกพี่ถามแบบนี้ พอไว้ตอบว่าไม่บอกพี่ก็เลย เอ๊ะไว้ไว้ไม่บอกหรือไว้ไม่รู้ไม่รู้
อาจจะมีรักสามเศร้าอย่างที่เขาขอ
อ่า เห็นเมื่อกี้เนี่ยทางอ่าผู้บริหารของเราเนี่ยท่านก็ได้บอกมาแล้วนะคะว่าอาจจะมีการเล่นละครเวทีกัน
ใช่ครับเล่นละครเวที
สดๆเห็นไว้เห็นกับตันเห็นเงินอะไรอย่างเงี้ยสามทีบนละครเวทีของเราอะไรอย่างเงี้ยเออ มันจะเกิดขึ้นจริงๆไหมคะลูก
อ๋อเป็นได้อยู่ เกิดขึ้นจริงครับเกิดขึ้นจริงครับต้องรอดูนะครับ
มี
อ่า
ก็รอติดตามแต่ว่าขอเก็บไว้เป็นเซอร์ไพรส์ก่อนยังไม่อยากบอก
ใช่ครับ บอกไปก็รู้
โอเค
หมด
แบบไทยอาร์เนี่ยโอเคไงวะเป็นเซอร์ไพรส์เป็นเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ย
แต่ที่แต่ที่พิเศษแน่นอนคือเวทีของเราเนี่ยจะเป็นแบบ
ยังไงคะ
สามร้อยหกสิบ องศา
อ่าใช่
ก็คือทุกคนที่เข้าไปเนี่ยจะเห็นทุกเห็นทุกจุดเลยครับผม
มุม
ใครที่ใครที่ไม่เชื่อว่าน้องกัปตันขาใหญ่จริงหรือเปล่า เข้าไปได้เห็นแน่นอนครับ ว่าไม่ใหญ่ว่าไม่ใหญ่
เขาปกป้องอ่ะ
ใครจะได้เห็นนะแบบผิวดำ
ผมเข้มอะไรอย่างเงี้ย
เจ้าตัวไม่ว่าเจ้าตัวไม่มาแต่ก็ว่าเขาไม่ได้นะคะมีคนปกป้องอยู่
เออ
ถามน้องๆ
ขาใหญ่ไม่ได้
ดีกว่า ได้เตรียมตัวอะไรยังไงเพิ่มบ้างไหมฟีฟ่าไปฟิตหุ่นมาเพิ่มหรือใครอะไรยังไงบ้าง
ๆเรื่องหุ่นนี่ต้องบอกว่าผมยังหุ่นดีอยู่แล้ว ครับผมก็มีการเตรียมตัวครับ เช่นแบบว่าไปดู concert อื่นๆครับหรือว่าดูวิธีการไปดูซ้อมเนี่ยแบบว่าวิธี entertain อะไรเงี้ยครับ วิธีเตรียมตัว
คือไป research มาก่อน
เขาก็เตรียมตัวมาดีนะ
ใช่ให้ถามสาวๆว่าดีกว่าได้ยินเสียงหวานๆบ้างเป็นไงหนูไปเตรียมตัวอะไรเพิ่มไหมลูก
ก็ ลดความอ้วนอยู่ค่ะ
เดี๋ยวนะเหมือนด่าพี่ยังไงไม่รู้
น้อง
ตัวเล็กมาก
พยายามไปแบบว่าดูคลิปอะไรเงี้ยค่ะ เต้นอะไรอย่างงี้เพราะว่าปกติก็ชอบซ้อมเต้นอะไรอย่างงี้อยู่แล้ว
ชอบเต้นอยู่แล้ว แล้วเดี๋ยวใน concert ครั้งนี้เนี่ยเราก็จะได้เห็นแบบว่าลีลาโยกย้ายส่ายสะโพกของหนูด้วยแน่นอน
แน่นอนค่ะ
แน่นอนอาฟิตร่างกายให้พร้อมอะไรอย่างงี้
ใช่แล้ว
อ่ะฝั่งนี้บ้างฝั่งนี้บ้างเตรียมตัวยังไงบ้างคะข้างหลัง
ซิ่งครับ
ให้ให้โอ๊ตก่อนเลย
ก็เตรียมตัวอย่างดีครับผมก็กินน้อยแล้วก็
กินน้อยมันเกี่ยวอะไรกับ concert
ก็แบบเวลาแบบโชว์จะได้แบบร่างหุ่นดีอะไรเงี้ยครับผม
นี่สรุปเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงเนี่ยฮะลดหุ่นเนี่ยนะ
ใช่ครับ
เฮ้ยเฮ้ยน้องพี่น้องพี่
อ่ายังมีอีกเพราะว่ายังมีน้องๆจาก The School ด้วย
มีอะไรพิเศษมา
ก็ด้วยความที่ที่เป็น concert ที่ยิ่งใหญ่แบบนี้นะครับของ
ค่ะ
Love Sick เนี่ยเราเองจาก The School เนี่ยก็เหมือนละครที่คั่นระหว่าง สองจุดหนึ่ง กับ สองจุดสอง
ค่ะ
ซึ่งก็นับเป็นผมนับให้เป็น Love Sick เนี่ยเป็นรุ่นพี่
อืม
เราเป็นรุ่นน้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยใน concert ใหญ่ของรุ่นพี่เนี่ยพวกเราเองใน The School นี่ก็มากันเยอะมากครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะขอมาแจมด้วย แล้วก็จะทำให้เต็มที่ใน concert นี้เหมือนกันครับ
ค่ะ
เขาพูดเป็น
เขียนมาจากบ้านเลยทีเดียว
รุ่นน้องพูดดีมาก
พี่พูดพูดดีเป็นพิเศษแต่วันเนี้ยพูดพูดดีอ่ะพี่แบบ
ไหน
พี่ดูเซียนอ่ะแบบท่องมา
ไม่ไงน้องรุ่นน้องเขาก็ให้เกียรติรุ่นพี่เขาก็ต้องแบบทำการบ้านกันมาก่อน เอ๊ะงานของรุ่นพี่เราจะต้องทำยังไงให้เป็นที่
ใช่
พูดเป็นครับ
อ่า